ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่งานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสค่ะของคุณ ARUNSRI ชาวเจริญหรือน้องทรายและคุณ CHANUDON เกิดสมหรือน้องคิงค่ะ มีอะไรอยากจะบอกผู้ชายคนนี้
จะรักแล้วก็ดูแล ทุกอย่างค่ะ
ผมก็บอกกับเขาตั้งแต่วันแรกเลยว่าผม รักเขาตั้งแต่วันแรกยันวันนี้ครับ เกิดสัญญากับเขาตั้งแต่วันแรกเลยครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ทาง ผมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายน้องคิงนะครับ ก็ได้ นำขันหมากนะครับ มาสู่ขอทางเฒ่าแก่ แล้วก็คุณแม่ฝ่ายน้องชายฝ่ายเจ้าสาว
ขอสปิริตเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ ส่งเจ้าบ่าวไปหาเจ้าสาวโดยการยกข้ามไปได้ไหมคะ
ก็ดูพฤติกรรม เจ้าบ่าวนั้นเป็นคนที่ดีมีคุณธรรม แล้วก็มีความรักมีความจริงใจ ต่อน้องชายและต่อครอบครัวของเรา
ด่านนี้ให้บอกรักน้องทรายค่ะ
รักเดียนเดียนเลยน้องเอ้ย
ยินดีที่จะรับเป็นครอบครัวเดียวกันครับขอบคุณครับก็ดูพฤติกรรมเจ้าบ่าวนั้นเป็นคนที่ดีมีคุณธรรม
ต้องขออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขนะครับ แล้วก็ นับจากนี้ชีวิตคู่นะครับ จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตเราสองคนนะครับ ก็ขอให้พรมีความสุขแล้วก็หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กันมีอะไรก็นึกถึงวันนี้นะครับ ที่ มีพยานมา ในงานมงคลสมรสเราเยอะนะครับขอมีความสุขตลอดไปนะครับ
แล้วก็มีความรักมีความจริงใจ ต่อน้องชายและต่อครอบครัวของเรา
ด่านนี้ให้บอกรักน้องทรายค่ะ
รักเดียนเดียนเลยน้องเอ้ย
ยินดีที่จะรับเป็นครอบครัวเดียวกันครับขอบคุณครับ
ต้องขออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขนะครับ แล้วก็ นับจากนี้ชีวิตคู่นะครับ จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตเราสองคนนะครับ ก็ขอให้พรมีความสุขแล้วก็หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กันมีอะไรก็นึกถึงวันนี้นะครับ ที่ มีพยานมา ในงานมงคลสมรสเราเยอะนะครับขอมีความสุขตลอดไปนะครับ
วันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเจ้าบ่าวหล่อไหมคะเจ้าสาว
รอค่ะ
เอ้ย
There goes my heart beating, 'cause you are the reason.
ผมคิดว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่แขกเรือมากันอย่างอบอุ่นนะครับ ขอรัตนาพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่ทุกท่านได้เคารพนับถือนะครับจงบันดลบันดาลให้คู่บ่าวสาวมีความยั่งยืนในความรักนะครับผมนับ1 2 3นะครับแล้วเราดื่มอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ1 2 3
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติเป็นอย่างสูงที่ท่านสละเวลาอันมีค่าของท่านมาร่วมฉลองมาร่วมด้วยใจรักด้วยใจรักด้วยใจผูกพันกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเพราะนั้นทางมาให้วันนี้นั้นทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวตลอดถึงเจ้าภาพทุกคนมีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทั้งหมดทั้งปีที่มาอ่านนี้ตกฐานตกคนและผมก็ไปเทวาไม่ได้ต้อนรับอย่างตัวตึงแล้วก็ติกาดไม่ได้ขอบคุณครอบครัวเจ้าเจ้าญาติของเจ้าเจ้าที่ไว้วางใจกับลูกชายกับผมต้อนรับเป็นลูกเขยในครั้งนี้
And if I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe. And I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason.
ขออวยพรให้เพื่อนทั้งสองมีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครอบครัวทั้งสองฝั่ง คิดถึงพ่อ อยากให้พ่อมาอยู่ด้วย หนูเชื่อว่าพ่อจะรับรู้ได้ขอบคุณทุกคนที่ทำให้งานในวันนี้ออกมา สวยแล้วก็ ประทับใจมากๆก็วันนี้ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปก็เราสองคนและครอบครัวก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
I need you to see that you are the reason.